สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station มีลูกค้านะครับส่งต้นม่วงเจริญมาให้ฟื้นฟูนะครับ มาเปลี่ยนดินกันครับ ต้นนี้เริ่มไม่เป็นทรงแล้วนะครับ แล้วก็ดินหมดสภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกันอย่างไรติดตามมาครับ ต้นนี้เป็นต้นม่วงเจริญนะครับที่ ผ่านการ เลี้ยงมาระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำการตัดแต่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทางด้านพุ่มด้านหลังเนี่ย เป็นพุ่มที่ยาวเกินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งออกไปนะครับ ส่วนพุ่มอื่นๆเนี่ยยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ลักษณะของ ต้นม่วงเจริญนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้นะฮะ มีใบเหลืองนะครับ แล้วใบไม่ค่อยเต็มแบบนี้มาจาก ขาดน้ำนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามาจากการขาดน้ำถ้าขาดน้ำมากๆเนี่ยม่วงเจริญมักจะออกอาการใบเหลืองแบบนี้นะครับ คือน้ำไม่พอนะครับ บางครั้งเราลดน้ำก็จริงนะครับ แต่ว่า น้ำอาจจะไม่พอเพียงนะครับ ถ้าเราลดน้ำ ให้พอเพียงสำหรับบอนไซนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม่วงเจริญหรือชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราลดลงไปเนี่ย ดินเนี่ย จะต้องซึมซับน้ำเอาไว้ แล้วก็น้ำไหลออกจากก้นกระถางนะครับ อันเนี้ย ถึงจะเพียงพอนะครับ แต่ในกรณีที่ขาดน้ำหลายๆวันดินแห้งมากๆนะครับ เมื่อเราลดน้ำไปเนี่ยน้ำก็จะไหลลงไปเลย น้ำยังไม่ทันซึมซับอยู่กับดินเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้นไม้ที่ขาดน้ำหรือน้ำไม่เพียงพอเนี่ย ให้ลดน้ำซ้ำไปนะครับ เวลาน้ำไหลลงก้นกระถางไปแล้ว เราก็ลดซ้ำไปอีก ครับสัก สองสาม ครั้งนะครับ ซึ่งจะทำให้ ต้นไม้เนี่ย ดินที่ที่ปลูกต้นไม้เนี่ยดินสามารถซึมซับน้ำเอาไว้ได้นะครับ ไม่งั้น น้ำไหลผ่านหมดนะฮะต้นนี้ก็จะทำการเปลี่ยนดินแล้วก็ดัดแต่งรูปทรงนะครับ ซึ่งทรงค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ไม่เสียทรงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ดินหมดสภาพแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นดินที่ ที่ขายโดยทั่วไปนะครับ ที่ดินปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ เพราะดู ดูจากจะมี แกบดำมีขุยมะพร้าวพวกนี้นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนดินไป ขั้นแรกก็ปาด รอบกระถางให้ดินมันหลวมก่อนนะครับ เพื่อจะยกต้นไม้ออกมา จะเห็นว่าทางด้านหน้าของ กระถางนะครับ จะมีความชื้นอยู่บ้างนะครับ จะมีความชื้นอยู่ นะฮะ แต่ว่า ด้านล่างของกระถางเนี่ย นะฮะ แห้งสนิทเลยนะครับ อันนี้แห้งสนิทเลย ครับ ซึ่งทำให้น้ำไม่เพียงพอนะครับ ก็ไม้ก็จะไม่งามครับ เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยนดินใหม่ ครับ ครับบางครั้ง ต้นไม้นะครับด้านหน้าดินเนี่ยจะดูเปียกก็จริงนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยไม่เปียกนะครับแห้งสนิทเลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้ต้นไม้ไม่งามได้นะครับซึ่ง สาเหตุต้นนี้ก็คือมาจากน้ำไม่เพียงพอนั่นเองนะครับส่วนอาการอื่นไม่ไม่เป็นไรนะครับ สภาพดินก็ยังใช้ได้อยู่นะครับดินชุดนี้ก็ยังโอเคอยู่ ตัดแต่งตุ้มนะครับเพื่อ เติมดินใหม่นะฮะ ผมใช้วัสดุปลูกสูตรหนึ่งนะฮะที่ผมทำ จำหน่ายนะครับ มาเป็นวัสดุในการปลูก ลองก้นกระถางนะครับปรับระดับให้ได้ เท่าที่เราต้องการนะครับ สูตรหนึ่งนี่จะเป็นใบก้ามปู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วเรามาล่อน ให้ได้ขนาดอย่างที่ ต้องการนะครับ แต่งตุ้มไปแล้วนะฮะก็ ปรับขนาด ให้ได้ขนาด เมื่อช่วงที่เราเติมดินนะครับควรจะ มีไม้ไผ่หรือ เหล็กหรือตะเกียบก็ได้นะครับมา แทงแทงดินนะครับให้ ดิน ไปสู่ด้านล่างนะฮะใน ที่เป็นช่องว่างนะครับ นี่ผมใช้ ลูกกลิ้งทาสีนะครับมาประยุกต์เอานะครับตัด นะฮะซึ่งใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับตะเกียบก็ได้นะครับ มาเหลา นะฮะ หลังจากเปลี่ยนดินเสร็จครับเราก็มาตัดแต่งทรงทรงของต้นนี้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรไปนะครับยังมีรูปทรงเดิมอยู่นะครับเพียงแต่ว่า กิ่งยาวขึ้นนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ย ยาวเกินไปนะครับยาวเกินพุ่มไปนะฮะถ้าจะสังเกตเห็นแบบนี้นะครับ เราก็ตัดแต่งเอาครับ ม่วงเจริญนะครับเป็นไม้ที่ มีความอดทนนะครับอดทนสูงมากนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนดินไปแล้วนะครับ แล้วรดน้ำให้เพียงพอนะฮะ ไว้ในพื้นที่ลำไรสัก สี่ห้า วันนะครับเราก็สามารถนำออกแดดได้เลยนะครับ เมื่อเรารดน้ำให้เยอะนะครับเยอะเยอะมากๆเนี่ย เขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ ชุดนี้พอเราทำไปนะฮะเขาก็จะติดดอกให้เลย นะชุดนี้ หลังจากใบร่วงมาหมดนะฮะ ซึ่ง ปกติของไม้ดอกเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่แดดจัดๆเนี่ยเขาจะให้ดอกได้ดีกว่าไว้ในพื้นที่ร่มนะครับ หรือพื้นที่ลำไรนะฮะเขาชอบแดดจัดนะครับแต่รดน้ำให้เพียงพอ ครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยบ้างนะครับซึ่ง ปุ๋ยส่วนมากผมจะใช้เป็นปุ๋ย ละลายช้านะฮะ จะเห็นว่าพุ่มเนี่ย ยังโอเคอยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่า กิ่งเขายาวเกินไปนะครับเราก็ตัดแต่ง พวกนี้ตัดแต่งนะครับสำหรับ มือใหม่อาจจะมีความรู้สึกเสียดายบ้างนะครับแต่ว่า เมื่อเราตัดแต่งไปนะครับไม่นานนะครับเขาก็จะแตก กิ่งก้านให้เรา นะฮะ อันนี้เป็นทรงออกกึ่งๆธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ ไม่ได้ไปเน้นตำแหน่งกิ่งอะไรมากมายนะครับตัดให้ได้รูปทรงนะครับ แบ่งชั้นนะฮะแบ่งแบ่งชั้นไปนะครับเขาจะมี ชั้นของเขาอยู่นะครับ ในทรงเดิมเนี่ยไม่เสียหายมากมายนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็จะเริ่มแทงใบอ่อนแทงแทงใบชุดใหม่มานะครับ ตัวนี้เป็นม่วงเจริญตัวใบกลางนะครับ ซึ่งม่วงเจริญทุกทุกใบนะครับไม่ว่าจะเป็นใบใหญ่ใบกลางหรือใบแคะนะครับให้ดอก ดกเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ดอกจะมีกลิ่นหอมนะครับโดยเฉพาะถ้าใบใหญ่ ก็จะมีกลิ่นหอมเยอะหอมแรงนะครับ ใบกลางก็จะรองลงมานะครับ ซึ่งขนาดของดอกนะครับเป็นตัว บ่งบอกว่า กลิ่นนะครับ ดอกใหญ่ก็ต้องกลิ่นหอมกว่าก็เป็นธรรมดานะครับ จับลวดนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ มีชั้นนะครับ ก็จะ เห็นชั้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อ แตกใบนะครับจะเป็นพุ่มนะฮะ การตัดแต่งบอนไซนะครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งเขาเขาจะฟูออกไปเรื่อยๆนะครับ ฟูออกไปแล้วก็ เสียทรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดให้เข้าทรงไปนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เมื่อเราตัดไปแล้วเนี่ยไม่นานเขาก็จะ แทง ใบแทงพุ่มชุดใหม่ออกมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนด้วยนะครับ ต้นไม้ ต้องรดน้ำให้ให้มากเลยนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน ดินก็จะระเหยเร็วนะครับ แล้วก็ใบก็จะคายน้ำนะฮะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปลูกเสร็จ นะฮะ แล้วก็ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการผูกต้นไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะเราไม่ได้ผูกตุ้มเอาไว้ ก็จำเป็นต้องผูกเพื่อ ยึดต้นให้แน่นนะครับ ผมก็ใช้ ลวดนะครับ ร้อยไปที่ใต้กระถางนะฮะ แล้วก็รัดกับต้นเอาไว้ครับ การรัดลวดนะครับ ใช้คีมดึงก่อนนะครับ ดึงแล้วค่อยหมุนนะครับ ดึงแล้วค่อยหมุนนะฮะ จะทำให้ แน่นนะครับ ดึงก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับ แล้วก็ เมื่อแน่นแล้ว นะฮะ จะเห็นว่า ต้นแน่นเลยนะครับ ไม่คลอนแล้วครับ การผูกลวดพวกนี้นะครับ จะทำให้ ต้นไม้เนี่ย มั่นคงนะครับ แล้วก็รากเขาจะเดินได้ดีนะครับ ไม่ บางครั้งเราไปโดนเนี่ยอาจทำให้ต้นขยับได้ แล้วก็รากเขาช่วงที่แตกรากฝอยใหม่ๆ รากอาจฉีกขาดนะครับ แต่เมื่อเราผูกไว้แบบนี้นะครับ ต้นจะถูกยึดไว้แน่นนะครับ เมื่อ เราไปโดนหรือ อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ รากไม่ขยับนะครับ ผมก็ตัดแต่งนะครับ แล้วก็เข้าลวดบางกิ่งนะครับ ให้ ไม้ได้รูปทรงนะฮะ จะเห็นว่าผมตัดกิ่งเนี่ยค่อนข้างสั้น ครับ กิ่งที่สั้นลงไปนี่พวกนี้นะครับ อนาคตเขาก็จะแตกใบออกมาใหม่ ตาม ตาไม้นะฮะ ซึ่งม่วงเจริญเนี่ยตาไม้ถี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการแตก เขาจะแตกใบให้เรา ถี่เลยนะครับ หลังจากนี้ ผมจะลด น้ำให้ชุ่มนะครับ ลด ลดให้ชุ่มในที่นี้หมายถึงว่าไม้ที่เราปลูกใหม่พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็แช่ในกระบะหากระบะน้ำแล้วก็แช่เลยนะครับ แล้วก็ ลด บี หนึ่ง ใช้ บี หนึ่ง หรือยาเร่งรากช่วยนะครับ หลังจากนั้นไว้ในพื้นที่รำไรสัก เจ็ด วันนะครับ ช่วงนี้แดดจัดด้วยนะครับ ก็ไว้สัก เจ็ด วัน แล้วค่อยๆนำออกแดดตามปกตินะครับ ต้นไม้ก็ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเขาก็จะค่อยๆแทงใบอ่อนออกมานะครับ แล้วก็สักประมาณ ไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะฮะ ใบก็จะเริ่มแน่นขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการฟื้นฟูม่วงเจริญนะครับ ที่ น่าจะมาจากการขาดน้ำนะฮะ ข้อสันนิษฐานนะฮะ ที่ มีใบเหลืองนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาออกแทบหมดแล้วนะครับ ใบเหลืองร่วงนะครับ น่าจะมาจากการขาดน้ำนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของม่วงเจริญนะครับ ถ้าเราเห็นใบเหลืองทั้งต้นและใบร่วงลงมานะครับ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามาจากการขาดน้ำ แล้วใบร่วงเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเรา รดน้ำ ให้ชุ่มๆนะครับ ไม่นานเขาจะแตกใบมากลับอย่างเก่า อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆ มาจากการขาดน้ำ แล้วเปลี่ยนดินแล้วนะครับ หลังจากนั้น รดน้ำให้ชุ่มไว้พื้นที่รำไร เจ็ด วัน ลด บี หนึ่ง ครับ ก็เป็นการฟื้นฟูม่วงเจริญ ซึ่งเป็นไม้ที่ ฟื้นฟูง่ายนะครับ ฟื้นตัวได้ไวนะครับ เป็นไม้ที่ มีพลังชีวิตที่สูงนะครับ คือเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ไม่นาน ไม้ก็จะกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเดิมครับ นี่ก็เป็นวิธีการฟื้นฟูต้นม่วงเจริญนะครับ ที่ โทรมมาจากการขาดน้ำนะครับ สัญลักษณ์ที่ดูง่ายๆก็คือใบเขาจะเหลืองร่วง หรือใบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเต็มต้นนะครับ เมื่อเราดูดินแล้วดินไม่แฉะเกินไป ดินยังให้ตัวอยู่รดน้ำแล้วดินยัง ร่วนอยู่นะครับ อันนี้มาจากการขาดน้ำนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดว่า เมื่อตอนที่เราเปลี่ยนดินครั้งแรกนะครับ ยกต้นขึ้นมาเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะแห้งมากเลย มีแต่น้ำอยู่ด้านหน้านะครับ น้ำที่ชื้นๆอยู่ เพราะฉะนั้นการรดน้ำก็ต้องลดให้น้ำไหลผ่านลงก้นกระถางนะครับ เมื่อเปลี่ยนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดแต่งรูปทรงนะครับ ไม่นานประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน ต้นไม้ก็จะแตกใบอ่อนมาให้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนใบก็จะเริ่มเต็มนะครับ หลังจากนั้นก็ดูแลตามปกตินำสามารถนำออกแดดได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแล ม่วงเจริญที่โทรมจากการขาดน้ำแบบง่ายๆครับ ท้ายคลิปครับ ชีวิต ขับเคลื่อนด้วยความหวัง ความหวังขับเคลื่อนด้วยการต่อสู้ การต่อสู้ขับเคลื่อนด้วยกำลังใจ กำลังใจสร้างได้ด้วยตัวเราเองครับ หรือผู้อื่นให้กำลังใจเรามา แต่ที่สำคัญที่สุดคือ สร้างกำลังใจด้วยตัวเองครับ สวัสดีครับ ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท ท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station